วันนี้เรามีไอเทมเด็ดสำหรับสาย healthy และคนรักช็อกโกแลตมาแนะนำ นี่เลย Marwell Plant Protein รสช็อกโกแลต ใครที่กำลังมองหาโปรตีนจากพืชอร่อยๆ แถมไม่มีน้ำตาลต้องตัวนี้เลย Marwell Plant Protein ให้โปรตีนสูงถึง 27 กรัมต่อช้อน แถมยังไม่มีน้ำตาลอีกด้วย ที่สำคัญคือมาจากแหล่งโปรตีนจากพืช 100%เลยนะ วิธีทานก็ง่ายมากๆ แค่ตักผสมกับน้ำเปล่า นมหรือเครื่องดื่มที่คุณชอบเขย่าเขย่าหน่อย ก็ได้เครื่องดื่มโปรตีนรสช็อกโกแลตแสนอร่อย พร้อมดื่มได้ทุกที่ทุกเวลา รสช็อกโกแลตเข้มข้นหอมอร่อยลงตัวสุดๆ ดื่มง่าย ไม่ฝืดคอแถม ยังช่วยให้อิ่มท้องลดความอยากอาหารระหว่างวันได้ดีมากๆ เลยครับ โปรตีนจากพืชตัวนี้นอกจากจะอร่อยแล้ว ยังมีประโยชน์มากมายไม่ว่าจะเป็นช่วยเสริมสร้าง และซ่อมแซมกล้ามเนื้อเหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายหรือต้องการเพิ่มโปรตีนในแต่ละวันแถมยังช่วยให้อิ่มนานไม่หิวจุกจิก และให้พลังงานกับร่างกายด้วยนะ สรุปเลยว่า Marwell Plant Protein รสช็อกโกแลตเป็นโปรตีนทางเลือกที่อร่อยดีต่อสุขภาพ และตอบโจทย์สำหรับทุกคนจริงๆ ครับใครที่อยากลองโปรตีนจากพืชรสช็อกโกแลตเข้มข้นแบบไม่มีน้ำตาลต้องห้ามพลาดตัวนี้เลย รีบสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ